ครับผม พันจ่าอากาศเอกชัยวัฒน์ พึ่งศิรินะครับปัจจุบันรับราชการอยู่ที่กองบินสี่สิบหกนะครับความรู้สึกของผม ในการเข้ามาคุมทีมอุตรดิตถ์ในครั้งนี้นะครับ มีความรู้สึก ยินดีนะครับดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของทีม บ้านเกิดนะครับ เป้าหมายของผมในสามแมตช์นี้นะครับจะพยายามทำให้ดีที่สุด นะครับ ตารางคะแนน ผมคิดว่าน่าจะไล่อันดับแค่ แค่มองแค่อันดับ ที่ห่างจากเรา หนึ่งสอง ไปก่อนนะครับส่วน อันดับบนผมยังไม่คิดนะครับเพราะว่าการทำทีมมีเวลาค่อนข้างน้อยแต่ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ แมตช์วันอาทิตย์นี้ที่เราจะออกไปเยือนสี่แควนะครับ ความพร้อมของทีมตอนนี้สภาพทีม ที่เข้ามา ตอนนี้ความพร้อมของเราน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พูดถึงทีมคู่ต่อสู้นะครับทีมเขาค่อนข้าง มีระบบแล้วก็ต่างชาติที่ดีนะครับ ผมก็พยายามทำการบ้านเพื่อที่จะเอาไปสู้กับเขาให้ดีที่สุดนะครับ สำหรับเป้าหมายในแมตช์วันอาทิตย์นะครับผม จะขออย่างน้อยเก็บหนึ่งแต้มหรือมีเซอร์ไพรส์อาจจะมีสามแต้มกลับบ้านเรานะครับ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับสำหรับตรงนี้ครับผม ก็ ฝาก พี่น้องชาวอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็แฟนคลับนะครับ ร่วมส่งกำลังใจให้ทีม Uttaradit เอฟ ซี ของเรานะครับได้ทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับ ยังไงก็ ถ้ามีโอกาสสนามเปิดก็ฝากแฟนคลับให้เข้าไปเชียร์กันเยอะๆนะครับ ผมคิดว่าทีมน่าจะดีขึ้นครับขอบคุณครับ